ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่รับชมรายการอยู่อยากแสดงความคิดเห็นนะคะเรื่องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรในการสร้างรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยค่ะวันนี้นะคะเรายังคุยกับอาจารย์วิโรจน์นะคะเป็นตอนที่2แล้วนะคะหวังว่าคงไม่มีตอนที่3นะคะ
โอ้ครับ
รู้สึกว่าตอนนี้ความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยเข้ามาเยอะมากแล้วก็ก่อนเข้ารายการ
ถ้ามีตอนที่3อยากให้เป็นตอนที่เขาทำเสร็จแล้ว
<laughs> ตอนที่3คืออาจารย์คะเอาเรื่องให้ผ่านก่อนไหม <laughs> ประเทศไทย
ผมว่าผ่านครับถ้าไม่ผ่านภายใต้กรอบรูปแบบของการกู้นะครับในโครงการ
ค่ะ ค่ะ
2.2 ล้านล้านเนี่ยนะครับโดยการกู้ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้ก็กลับมากู้ในระบบก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะแต่มันช้าลงเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วมันก็อาจจะทำให้การดำเนินการต่างๆอาจจะติดขัดแต่เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยไม่มีอนาคตนะครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราดูแผนที่เราจะเห็นเลยว่าในเอเชียเนี่ยเขามองอะไรไปบ้าง
ลองเปิดแผนที่หน่อยสิคะให้ทีมงานช่วยเปิดแผนที่หน่อยอาจารย์วิโรจน์จะได้อธิบายดูตามแผนที่ไปในตัวนะคะ
ครับผม
ว่าเป็นยังไงบ้างกับลายที่เราจะให้ดูกันเหมือนเราสองคนเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์ในการนั่งรถไฟความเร็วสูงอาจารย์อังกฤษเมย์ฝรั่งเศสเนี่ย
ครับผม ครับ
มันสนุกมันแล้วก็มันสะดวก
ครับ
มันง่ายมากมันถึงเวลาเป๊ะมาก
ใช่ครับ
บอกให้เพื่อนไปรอรับคือรับตรงจริงๆคืองง
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันสบายค่ะ
มันประหยัดเวลามันประหยัด
ค่ะ ซื้อค่า ticket ตั๋วแป๊บเดียว
ง่ายมากครับง่ายมากๆครับผม
ง่ายไม่แพงด้วยแผนที่ขึ้นมาหรือยังคะลูก ตอนนี้นะคะให้ทีมงานขึ้นแผนที่
ก็รออยู่ นะครับ
อาจารย์มาคุยกันต่อค่ะ
นะฮะ ได้ครับผมงั้นผมอธิบายก็ได้นะครับอย่างในเอเชียเนี่ยนะครับมันมีที่ไหนบ้างที่ตอนนี้จะลงทุนในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยประเทศจีนนะครับ
อืม
ในปี 2025 เนี่ย จะสร้างเส้นทางรถไฟเนี่ย163 เส้นทางนะครับรถไฟความเร็วสูง
คือจีนเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วนะคะ
บ้านเราแค่ 4เส้นทางคุยกันมา22ปีมีรถไฟมา124ปียังคุยกันต่อไม่ได้มันติดอยู่ที่อะไรนั่นแหละครับ
มาแล้วค่ะอาจารย์
ภาพมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าพื้นที่ถ้าเป็นที่สีแดงเนี่ยนะครับคือเสร็จแล้ว
ค่ะ
ดูนะฮะเขาเชื่อมหมดเลยเชื่อม
สีแดงเสร็จแล้ว
พื้นที่2พื้นที่ด้วยกันนะครับพื้นที่แรกที่เขาทำสำเร็จเนี่ยนะครับก็คือพื้นที่ชายฝั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันมีความจำเป็นต่อการขนส่งสินค้าของเขากำลังการผลิตของเขาณปัจจุบันอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่จีนเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องขยายความเจริญออกไปสู่ชนบท
อืม ค่ะ
<coughs> เพราะว่าปัญหาเรื่องของการความเจริญมันกระจุกตัว
ค่ะ
อยู่ที่ เมืองใหญ่ๆที่อยู่ตามชายทะเล
ค่ะ
เขาก็ใช้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับเป็นการเชื่อมออกไป
อืม
นะครับแล้วค่อยๆที่จะเพิ่มให้การลงทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่ใกล้ท่าเรือต่อไปสามารถที่จะเข้าไปอยู่ข้างในประเทศได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยมีโอกาสมากขึ้น
เขาวางแผนดี
ให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเพราะว่าถ้าคุณภาพชีวิตของคนจีนไม่ดีเนี่ยประเทศจีนจะมีปัญหาเรื่องการเมืองทันทีเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่ตอบโจทย์เรื่องการเมืองของเขาด้วยนะครับที่เราเห็นสีเขียวนี่คือสิ่งที่เขาจะลงทุนต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สีเหลืองนี่คือแผนภาพรวม
แปลว่าโอ้โหในแผนที่เนี่ยเขาเชื่อมหมดเลยอะค่ะ
นะฮะ จะเชื่อมทั่วโลกนะครับ จะเพื่อนผ่านรัสเซียนะครับ
ค่ะ
เข้าไปที่เอเชียกลางนะครับก็คืออินเดีย
เออ ค่ะ
อินเดียเนี่ยนะครับมีการ ศึกษาแล้วนะครับเมืองไทยเองก็มีการศึกษาแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะ
และเราเห็นนะครับในภูมิภาคของเราเนี่ยมีสิงคโปร์มีมาเลเซีย และลองดูใกล้ๆครับมีประเทศเวียดนามด้วย
ค่ะ เพื่อนบ้าน
ประเทศเวียดนามเซ็นสัญญาแล้วนะครับ แล้วก็จะลงทุนกันในเร็วๆนี้
อาจารย์เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับผมเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับ
จบแล้ว
ก็คงจะ
โอ้โห
มีกระบวนการในทางสภานิดหน่อยนะครับ แล้วก็คงจะขับเคลื่อนนะครับ การ
ค่ะ
ลงทุนนะครับในโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ได้หมดนะฮะ
ค่ะ
นี่คือ เผอิญภาพจอของเราไปทับอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีการลงทุนต่อไปอีกนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยก็เห็นไหมฮะมีพื้นที่สีเขียวก็คือ
ค่ะ เห็นค่ะ
จะต่อไปที่ซัปโปโรนะครับและทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเกาหลีก็เริ่มลงทุนในธุรกิจแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ความหมายของมันก็คือว่ามันจะสร้างหับของการเคลื่อนย้ายสินค้าเนี่ยแทนที่จะใช้เรือสามารถที่จะใช้รถไฟความเร็วสูง
ค่ะ
จากกรุงเทพนะครับเราอยากส่งของไปหนานหนิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถทำได้ภายในทั้งหมดภายใน 6-7 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
เขาจะเชื่อมมาบ้านเราก็ไม่ได้บ้านเราไม่มี
ครับนี่คือปัญหาเพราะว่ามาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ยพร้อมแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะมาเลสิงคโปร์พร้อมแล้ว
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะผลักดันโครงการนี้ และนี่คือโอกาสของเราที่จะทำให้เรากลายเป็นศูนย์กลางที่อาจจะดูเราสามารถ cater ให้พม่าได้นะครับกลายเป็นพื้นที่เส้นทางทางผ่านเนี่ยไปสู่เอเชียกลางได้
ค่ะ ถ้าเราดูสิงคโปร์กัวลาลัมเปอร์ทุกอย่างเนี่ยเหมือนแบงคอกเนี่ยเป็นศูนย์กลางเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ นี่คือโอกาสของเราไงฮะ
เพื่อจะผ่านไปฮ่องกงผ่านไปจีนผ่านอะไรนะคะ
ครับผมนี่คือโอกาสของเราเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยบอกว่าเราอยากจะทำให้ประเทศไทยกรุงเทพเนี่ยนะครับกลายเป็นศูนย์กลางทางในเรื่องของการบิน
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายคนสบประมาทลงทุนไปทำไมสุวรรณภูมิขยายทำไม
ค่ะ อืม ค่ะ
มาจนถึงวันนี้นะครับเราเพิ่มจาก10สุวรรณภูมิเสร็จเนี่ยเราเพิ่มจากการที่เรารองรับที่ดอนเมืองอยู่ที่10 ล้านเนี่ยวันนี้มาอยู่เกือบเฉียด40
ค่ะ
ล้านแล้ว
ค่ะ
และจะต้องขยายต่อไปนะครับ
ยังไม่พอเลยนะสุวรรณภูมิตอนนี้
พูดง่ายๆก็คือถ้ามันมีความตั้งใจมี vision
ค่ะ
ทำให้มันเกิดทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ ไอโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกวางเอาไว้เนี่ยมันใช้ได้ประโยชน์ขึ้นมาจริง
ค่ะ แต่อาจารย์การที่จะมี vision หรือว่าวิสัยทัศน์ต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุคคล
ครับ
ที่จะมองภาพรวมพออาจารย์ให้เห็นแผนที่เนี่ยถ้าคุณผู้ชมมองแผนที่ตามเราสองคนเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสสูงเลยที่จะสามารถสร้างอะไรขึ้นจากรถไฟความเร็วสูงเยอะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจีนเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจในยุโรปเศรษฐกิจในอเมริกายังคงซบเซาอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องการตลาดพื้นที่เพื่อที่จะขายสินค้าของเขาใหม่ๆเขาก็อยากจะเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเขาอยากใช้เราเป็นทางผ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ อื
นะครับแต่เนื่องจากเมืองจีนเนี่ยไม่ได้อยู่ในอาเซียน
มค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมืองจีนก็จะไม่ได้ผลประโยชน์อย่างที่ประเทศในอาเซียนได้เพราะฉะนั้นการที่เขาเอา
ค่ะ
ไม่ได้แค่ส่งสินค้ามาเท่านั้นนะครับเอาการผลิตของเขาเข้ามาอยู่ในประเทศเราเนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจของเขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการผลิตในเมืองไทยและสามารถส่งสินค้าได้ในอาเซียนเนี่ยได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นี่คือโอกาสที่เราต้องรีบฉวยเพราะถ้าเราไม่ทำเขาจะใช้เวียดนามทำเขาจะใช้กัมพูชาทำใช้ลาวทำ
ใช่ค่ะอาจารย์กำลังจะบอกว่า ถ้าเขาเปลี่ยน ไม่คิดตอนแรกเขามองไทย
ครับ
ถูกไหมคะเขามองไทยเขาเจรจากับไทยถ้าเขาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยคือเขาจะอ้อมเลยใช่ไหมคะเส้นทาง
ครับผม เขาอ้อมฮะเพราะว่าแล้วเขาก็จะคิดว่าไม่เป็นไรงั้นก็ลงทุนในการถนน ให้มันเชื่อมต่อกับกรุงเทพก็ได้ไม่เป็นไรให้เชื่อมต่อกับเมืองไทยก็ได้แต่นี่คือโอกาสของเราที่เราจะดึงการลงทุน
อืม ค่ะ อืม
ของประเทศที่อยากจะใช้เราเป็นพื้นที่ในศูนย์กลางในการผลิตในการใช้ทรัพยากรในการจ้างแรงงานเพื่อกระจายสินค้าของเขาเนี่ยจะหมดไปทันที
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือปัญหาสำคัญที่สุดเพราะเราลงในรถไฟความเร็วสูงเวลาเขาเถียงอย่าเถียงฮะว่าคนจะนั่งเท่าไหร่
อืม ค่ะ ค่ะ
กี่ล้านคน
ค่ะ
ตอน low cost มาคนก็ขำกันนะฮะตอนนี้แค่เชียงใหม่จังหวัดเดียวเนี่ยคนนั่งเครื่องบิน
ค่ะ
low cost เข้าเชียงใหม่ปีละเกือบ เปิดโทษนะฮะเกือบ5ล้านกว่าคนแล้ว
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยมี
โอ้โห
นะครับ เราควรจะต้องวางแผนอนาคตเพื่อลูกหลานอย่าไปกลัวเรื่อง cost มากนะครับ cost เนี่ย
ค่ะ
spread ออกเหมือนการลงทุนในถนนการลงทุนในระบบไฟฟ้าบ้านเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังใช้หนี้กันยังไม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเนี่ยยาวนานมากแต่เราอย่าลืมว่าเวลาที่ดอกเบี้ยเราตกลงกันในดอกเบี้ยมันคงตัวอยู่ในขณะที่เราจ่ายต้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันไอ้ผลตอบแทนที่ได้จากเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนมันสามารถที่จะจ่ายดอกเบี้ยนั้นได้อยู่ดี
ค่ะอาจารย์เรื่องของคอส
นะครับนี่คือวิธีคิดแบบธุรกิจง่ายๆเลย
ง่ายๆอ่ะตอนนี้คุณเรนูโทรเข้ามาแล้วค่ะคุณเรนูคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
เอาปทุม
เราอยู่ปทุมธานีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะรถไฟความเร็วสูงค่ะ
อ๋อ คือชอบมากอะนะนโยบายของรัฐบาลชุดนี้อะชอบ
ชอบ
ครับ
แต่บังเอิญว่าเราไม่มีหัวตอผุมาขัดขวางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อึ้งเหมือนกันนะ
ครับ
อึ้งเหมือนกันนะทำไมประชาแบบว่าตรงๆประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศอ่ะนิยมชมชอบคืออยากจะมีความทันสมัยอย่างเงี้ยทำไมหรอ
ครับ ครับ
ค่ะคุณเรนูคะ
วันนี้ก็เห็นบอกว่าไม่สมควรจะมีมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ค่ะคุณเรนูคะถ้าสมมติว่ามีรถไฟความเร็วสูงจริงๆคุณเรนูในฐานะประชาชนคนหนึ่งคิดว่าจะใช้บริการไหมคะ
ค่ะ ใช้สิใช้เพราะบ้านเดิมอยู่โคราชไง
อ
อืม
อ๋ยากมีอยาก
อค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เห็น
รู้สึกจะหยุดที่โคราชด้วยนะครับ
เพราะตอนนี้ก็ แก่แล้วอ่ะ อยาก
ครับ
มีสถานีโคราชใช่ไหม
เห็นจ้า
มีครับมีฮะครับ
คะอาจารย์หยุดที่โคราชด้วยนะคะถ้าสร้างได้
ใช่ใช่อยากไปเพราะว่ามันมีอยู่แล้วใช่ไหมมีแผนการอยู่แล้วไง
มีแผนค่ะมีแผนโคราชมี
ครับผม
ดีใจนะเนี่ยดีใจว่าจะมีโอ้วันนี้บังเอิญว่า จริงๆนะบอกว่า น็อตปุกขัดขวางนะงงมากเลยอ่ะ
อืมค่ะถ้างั้นก็เอาใจช่วยนะคะว่าให้
ครับ
แล้วยังไง
สร้างได้
พวกเราประชาชนนี่แหละจะต้องลุ้นว่าจะต้องมีนะเพราะว่าพวกเราอยากเห็นลูก
ค่ะ
ครับ
หลานจะได้สบาย
ค่ะ
ไปมาสะดวกใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เห็นว่ารถยนต์ก็แหมก็บอกแน่นไม่ใช่เหรอทำไมไม่ยอมให้มีล่ะ
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณเรนู
ยังไงให้กำลังใจนะอาจารย์ทั้งสองนะ
โอ้ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
อาจารย์
คุณเรนู
ค่
ติดตาม
ครับ
ะ
ตลอดนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเรนูนะคะตายแล้วเวลาจะใกล้จะหมดเหลือ3 นาทีอาจารย์คะ
ครับ ไม่ทราบเรามีแผนที่ของยุโรปไหมครับ
แผนที่ของยุโรปค่ะทีมงานคุณฟ้าช่วยขึ้นแผนที่ของยุโรปให้หน่อยนะคะอาจารย์จะอธิบายใน3 นาทีในช่วงหลัง หลายคนชอบกังวลเรื่องของ
ครับ
cost แต่เราหารู้ไหมว่าก่อนหน้านี้เราก็ใช้ได้เรื่องของ
ครับ
cost เนี่ยกับการลงทุน
ทุกวันที่เราเห็นอยู่คือการลงทุนเมื่ออดีตทั้งสิ้นนะครับแล้วมันก็นำมาสู่ประโยชน์สู่ปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้แค่พูดว่าจะลงทุนเฉยๆ
อาจารย์คะ ค่ะ
นะครับเราเห็นความสามารถเราเห็นอนาคต
อืม ใช่ค่ะ
นะครับแค่เราออกนโยบายนี้มีนักลงทุนมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศมากขึ้น
ค่ะ
ผมนั่งคุยกับนักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าเขาอยากจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะนี่คืออนาคตของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
และเขาอยากจะมาหากินที่นี่นะครับอยากจะมาลงทุน
อืม ค่ะ
นะครับและนั่นก็คือประโยชน์ที่เราจะได้ต่อไปในอนาคต
เคยมีเพื่อนต่างชาตินะคะเขาบอกว่าเขาอยู่เกาหลีอันนี้เรื่องจริงเลยเขาอยู่เกาหลีเขาบอกอากาศที่เขาหนาวหลายๆเดือนมากเขาอยากจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยด้วยซ้ำหลายคนนะคะเวลาแบบเกิดโครงการอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับเพราะมันจะทำให้ชีวิตเขาง่ายนะครับชีวิตคนไทยก็จะง่ายขึ้นการขนส่งผมบอกเลยต่อไปในอนาคตราคาน้ำมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเราจะต้องหาทางออกในการขนส่งคนจำนวนมากๆที่ปลอดภัย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะต้องมองไปในอนาคตฮะ
น้ำมันลิตร30 40แล้วอาจารย์ทุกวันนี้
40ละ ครับผมสมัยผมเด็กๆ7บาท8บาท
คือ ดีเซล ใช่ดีเซล30นะเบนซินน่าจะ40อะไรประมาณนี้บวกแล้วคือแบบสูงมากอาจารย์คะแผนที่
ครับ 40แล้วฮะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดูแผนที่นิดนึงกันนะครับนี่คือแผนที่ของยุโรปเราจะเห็น
ค่ะ ค่ะ
เส้นทาง2เส้นนะครับก็คือสีแดงกับสีฟ้าสีฟ้านี่คือเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงที่มีอยู่ในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วสีแดงเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากจะลงทุนต่อไปในปี 2025 นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการวางแผนทั้งหมดเราจะเห็นว่าความสำคัญของเขาเนี่ยคือการเชื่อมเมืองหลักๆเข้าด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
คือเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยมันเชื่อมกันซะจนเขาไม่จำเป็นจะต้องผลิตสินค้าในประเทศเขาเท่านั้นเมื่อเขาเห็นว่ามันมีซัพพลายเออร์ซึ่งสามารถผลิตสินค้าให้เขาได้ในราคาถูกได้ในประเทศอื่นเขาก็จะส่งสินค้าที่ผลิตแล้วส่วนหนึ่งไปผลิตต่อและส่งต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ
ค่ะ
นะฮะมันก็ทำให้ความเจริญของเขาเนี่ยมันขยายตัวไปอย่างมหาศาลแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็พยายามจะใช้สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจรถยนต์
อืม ค่ะ
EU เนี่ยลงทุนในถนนจำนวนมหาศาลแล้วเขาก็เริ่มรู้ว่าผลตอบแทนที่ได้กลับมาเนี่ยมันไม่คุ้ม
ค่ะ
และเขาก็หันไปดูเริ่มพัฒนาโครงการของรถไฟ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเปิดนำร่องลองดูว่าใช้รถไฟในการแทนที่จะขนคนก็เริ่มขนสินค้าขนาดเบาเนี่ยบ้างกลายเป็นว่ามันได้ประโยชน์สูงกว่าราคาต้นทุนถูกกว่ากันมาก
เหรอคะ
นะครับเขาก็เลยทำการศึกษาโดยการสร้างแผนแม่บทนะครับ
ค่ะ
EU เนี่ยให้การสนับสนุนทุกเมืองที่ต้องการที่จะลงทุนในรถไฟความเร็วสูงรถไฟมวลเบาเพื่อที่จะเชื่อมตลาดต่างๆเนี่ย เขาสนับสนุนให้เงินศึกษาเลยนะครับพอได้แผนเนี่ยก็จะได้รับความช่วยเหลือนะฮะต่อไปสำหรับยุโรปเขามองว่านี่คืออนาคตนี่คือการท่องเที่ยวนี่คือการเชื่อมโยงของ
ค่ะ อืม ค่ะ
value chain นะครับสินค้าที่ถูกส่งต่อกันไปเรื่อยๆคุณภาพชีวิตจำนวนเงินภาษี
ค่ะ
นะครับต่างๆเนี่ยมันเบสอยู่บนอนาคตของตัวนี้หมด
ค่ะ
มันไม่มีทางเลือกอื่นมากแล้วนะครับ
ค่ะ สัปดาห์หน้าพูดเรื่องถนนกันดีกว่าไหมคะอาจารย์
ได้ครับผม
วันนี้รถไฟความเร็วสูงเลยนะคะคุณผู้ชมคะเสียดายค่ะวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วขอบคุณทุกสายที่โทรเข้ามาค่ะที่สำคัญค่ะวันนี้สรุปง่ายๆนะคะกับสิ่งที่อาจารย์วิโรจน์พูดนะคะและฟังแล้วคือจับใจมากคำว่ากำไรค่ะคุณผู้ชมนั้นตีค่าของคำว่ากำไรยังไงถ้าคุณตีค่าเป็นตัวเงินตรงนี้แหละค่ะแน่นอนมันอาจจะเป็นความเสี่ยงที่สูงแต่ถ้าคุณตีค่าเป็นเรื่องของความเจริญของประชาชนทั่วประเทศที่จะได้รับมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอยากฝากข้อคิดในเรื่องนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์วิโรจน์อาลีเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะที่ติดตามรายการของเรานะคะสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะเมย์กับอาจารย์วิโรจน์นะคะจันทร์อังคารพุธเวลาเดียวกันนี้ 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ